ความผิดพลาดของแม่ชีคนหนึ่งนะคะ ในขณะที่ เธอเนี่ยกำลังทำสปันจ์เค้กอยู่ เต้านมแม่ชี เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนนมนะ เนี่ย เขาก็จะโรยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เพื่อความสวยงาม เหมือนเต้านมไหมคะ
Quanto è buono.
Ti piace?
Guarda.
Visto?
สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นามีสูตรขนมในตำนานแห่งแคว้น Puglia ของอิตาลีมาแบ่งปันค่ะ เป็นสปันจ์เค้กเนื้อนุ่ม สอดไส้ครีมนะคะ แล้วก็เป็นขนมที่ มีตำนาน อันยาวนานนะคะ เรื่องราวของ เจ้าขนมตัวนี้เนี่ย เป็นมายังไง นาจะเล่าให้ฟังตอนท้ายคลิปนะคะ อันดับแรกนะก็เริ่มทำตัว ไส้ครีมก่อนนะคะ ซึ่งเป็นไส้ครีมตัวเดียวกับวิดีโอที่แล้วที่นาทำนะคะ ส่วนผสมในการทำตัว cake จะมีแค่สามอย่างนะคะ คือแป้ง mix African นะคะ แล้วก็ไข่ห้าฟอง แล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเองนะคะ แป้ง mix African คือแป้งอะไรยังไงเดี๋ยวนาจะเล่าให้ฟังท้ายคลิปนะคะ น้ำตาลนะคะ หกสิบ กรัม แป้ง ต้องใช้เครื่องผสมแป้งแบบตั้งโต๊ะนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาในการผสมค่อนข้างนานนะคะ สิบห้า นาทีนะคะ ใช้เวลาผสมแป้งค่ะ โดยนาเริ่มจากสปีดเบาก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมันกระจายเนาะ ไม่ให้มันคลุ้งอะค่ะ พอมันเข้ากันแล้วก็เริ่มสปีดที่ สามจุดห้า นะคะ ที่นาใช้ หรือใครจะใช้เป็น hand mixer นะคะ เครื่องผสมแบบมือถือก็ได้ค่ะ แต่นาไม่ไหวค่ะ ปวดแขนเนาะ ก็เลยใช้เป็นตั้งตัวตั้งโต๊ะค่ะ ในขณะที่เครื่องผสมผสมแป้งไปนะก็มาทำในส่วนของตัวไส้ครีมต่อค่ะ พอมันเย็นแล้ว พอครีมที่กวนไว้เย็นแล้วนะ ก็เอามาเติม Mascarpone นะคะ ลงไปก็ผสมให้เข้ากันให้มันเป็นเนื้อเนียนนะคะ มันเหนียวมากค่ะทุกคน คือ เฮ้ย มันเหนียวแบบตังเมเลยอะ แนะนำให้ใช้หัวบีบที่รูใหญ่ๆเลยนะคะ นาใช้รูเล็ก มันจะบีบค่อนข้างยาก เพราะว่า เนื้อเค้ก มันมีความหนืด มีความเหนียวมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างจะบีบยากนิดนึง และที่จริงอ่ะไม่ต้องทำวนเหมือนนานะ ก็คือให้บีบรูดลงไปแล้วก็ยกขึ้นมันจะได้แหลมๆนะคะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่า จะสุกเหลืองนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เหมือนอยู่นะ <laughs> เหมือนเต้านมอยู่นะคะ แต่เสียดายทำ ทำหัวมันไม่ค่อยแหลม ไม่ได้หัวไม่แหลมไม่เท่าไหร่ พอขนมเย็นแล้วก็บีบไส้เข้าไปข้างในเลยนะคะ ไม่จำเป็นเลยนะคะว่ามันต้องพองต้องเป็นมีโพรงเหมือนกับ เอ่อ ชูครีมเนาะ อันนี้มัน ไม่เป็นโพรงมันก็บีบครีมเข้าไปได้ค่ะข้างใน เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนนมนะ เนี่ย เขาก็จะโรยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เพื่อความสวยงาม นะคะ แบบนี้ เหมือนเต้านมไหมคะ <laughs> นี่เป็นการทำครั้งแรกของนานะคะ มันก็เลยจะออกมาแบบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ คงเป็นเพราะว่านาไม่ได้ใช้น้ำตาลไอซิ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าสูตรเขาเนี่ยต้องใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ แต่นาใช้เป็นน้ำตาลทรายเม็ดเล็กเม็ดละเอียดมากๆอะค่ะ แทน ผสมออกมาแล้วพอเป็นอบออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นเหมือนฟองอากาศอยู่บ้างอะค่ะ เป็นเต้านมที่ไม่เนียนสวยเท่าไหร่ <laughs> เป็นเต้านมที่มี มีกระ <laughs> มีขี้แมงวันนิดๆนะคะ <laughs> แต่บอกว่ารสชาติอะอร่อยมากๆค่ะ คือรสชาตินี่อร่อยมากๆจริงๆ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะนาจะลองทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ว่าใส่เป็นน้ำแทนนะคะ แล้วจะลองเอาแป้งชนิดอื่นทำดูด้วยนะคะ เพราะว่าแป้งตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะหายากนะคะ แล้วก็ราคาแพงด้วยค่ะ ครึ่งกิโลเนี่ยน่าจะสิบยูโรได้ค่ะ ที่สั่งซื้อมาจาก Amazon นะคะ ค่อนข้างแพง นาซื้อมาหนึ่งกิโลเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดยูโรมั้งรวมค่าส่งเนาะ ต่อไปนะคะ มารู้กันนะคะว่าความหมายของขนมชนิดนี้นะคะ มีที่มาที่ไปยังไง ทำไมถึงมีชื่อเรียกว่าเต้านมแม่ชีนะคะ ตำนานนะคะ เขาเล่าว่ามันเกิดขึ้นเพราะความผิดพลาดของแม่ชีคนหนึ่งนะคะ ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังทำสปันจ์เค้กอยู่ แล้วก็มีคนคนหนึ่งนะคะ เดินผ่านไปเห็น เขาจึงพูดขึ้นเป็นภาษาท้องถิ่นว่า Le mine delle suore นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าเต้านมแม่ชีนั่นเองนะคะ ความหมายก็คือเฮ้ยเห็นแล้วคือแม่ชีเขากำลังทำเป็นสปันจ์เค้กนะคะ แต่ว่าพออบเสร็จอะไรแล้วเนี่ย เอ่อ มันก็ได้เป็นรูปทรงที่ผิดเพี้ยนออกมานะคะ ก็คือเป็นรูปทรงกลมๆเหมือนเต้านมนะคะ แล้วก็มีปลายแหลมๆนะคะ ซึ่งก็เหมือน เอ่อ หัว หัวจุดๆนะคะ นั่นเองค่ะ คนที่เขาเดินผ่านไปเห็นเขาก็เลย เอ่อ ร้องทักขึ้นเป็นภาษาท้องถิ่นออกมาแบบนั้นนะคะค่ะ แล้วก็ยังมีตำนานหนึ่งนะคะ ที่มีความหมายแฝงไปในทางศาสนานะคะ ว่าขนมนี้เนี่ยถูกทำขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องบรรณาการให้กับ นักบุญอากาตานะคะ เป็นนักบุญร่วมอุปถัมภ์เมืองกาลิโปลีนะคะ ในเมืองในจังหวัด Puglia นะคะ แล้วก็เธอก็เป็นนักบุญอุปถัมภ์โดยตรงของเมืองคาทาเนียนะคะ เพราะว่าหน้าอกของเธอนะคะถูกฉีกออก เนื่องจากว่าเธอถูกทำโทษที่ไม่ยินยอมทำตามคำขอทางเพศของควินเซียโนนะคะ ควินเซียโนก็คือเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์โรมันนะคะ ในยุคสมัยโรมันนะคะ ในยุคสมัยไหนก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นตำนานเนาะ เออ ค่ะ ไม่ว่าตำนานมันจะมีมายังไงนะคะ แต่ยืนยันได้ว่าขนมชนิดนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นขนมเนื้อสปันนะคะ แล้วก็นุ่มนะคะ แล้วก็ไส้ครีมที่ เอ่อ ครีมตัวนี้ก็คือเป็นครีม เป็นครีมสูตรของนายนะ เป็นครีมที่นาทำขึ้นมาเองค่ะ เอาเข้าไปในข้างในแล้วก็มันจะมีความนุ่มละมุนมากๆเลยนะคะ ในส่วนของครีมเนี่ย จริงๆแล้วมันจะเป็นครีมชานติลีนะคะ ที่เขา เอ่อ ทำกันนะคะ สูตร original นะคะ เขาจะใช้เป็นครีม อ่า ชานติลีนะคะ แต่ว่านาปรับมาใช้ครีมที่นาทำขึ้นมาเองค่ะ ซึ่งก็อร่อยมากๆค่ะ นุ่มละมุนหอมนมมากๆนะคะ เพราะว่าในครีมที่นาทำเนี่ยจะไม่มีเนยนะคะ ไม่ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ เพราะว่านาอยากให้มันมีกลิ่นนมลงเหลือนะคะ ซึ่งมันก็ได้กลิ่นนมดีมากๆค่ะ อร่อยมากๆ อ่า พูดถึงความเป็นมาของขนมนี้จบไปแล้ว ทีนี้ก็มารู้ในส่วนของแป้งที่เขาใช้ทำขนมชนิดนี้โดยเฉพาะนะคะ นั่นก็คือเป็นแป้ง mix African นั่นเองค่ะ หรือ mix แอฟริกานะคะ เป็นแป้งกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่เขาทำขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อขนมที่ต้องการให้มีความฟูนุ่มเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ ทำไมมันถึงเรียกว่าเป็นแป้ง mix African เพราะว่าในส่วนของแป้งตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแป้งกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่มีส่วนผสมต่างๆมากมายในนี้แล้วนะคะ อย่างเช่น เอ่อ แป้งสาลีนะคะ แป้งสาลี น้ำตาล มีกลูเตนนะคะ กลูเตน แล้วก็สารเสริม เอส พี นะคะ มี เซนทัน เซนทัน โกมาซันตานะ เซนทัน เอ่อ เซนทันกัมเนาะ สารเพิ่มความหนืดนะคะ มีสารเพิ่มความหนืด แล้วก็มี ไบโอคาร์บอเนต มีครีมไบโอคาร์บอเนตนะคะ มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ครีมทาท่านะคะ มีฟอสเฟตนะคะ โซเดียมฟอสเฟต แล้วก็มี เอ่อ กรดโซเดียม มีเกลือแล้วก็ กลิ่นวานิลาจากธรรมชาติค่ะ ก็เป็น แป้งที่กึ่งสำเร็จที่เตรียมไว้พร้อมสำหรับทำ cake ตัวนี้โดยเฉพาะหรือว่าทำ cake อื่นๆที่มีเนื้อที่มีเนื้อบางเบานุ่มนะคะ